อ้าวสรุปเล่นเมอร์เหรอ
เออกูว่าจะเล่นมือ combo นั้นไงทีไอสัตว์
แก้ตัว
combo นั้นที่เราเคยเล่นกันอะ มือ
แม็กมัดแม็กมัดแม็ก
เออแม็กมัด
แม็กแม็กมัดอยู่ไหน
ไอชิบหายชิบหาย
เดี๋ยวนะ แม็กมัดอยู่ไหน
แม็กมัดนี่มันสเตน
แม็กมัดโอเคเจอแล้ว
โอเค ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเอาสกูเลือกอวตารไม่ทันเลยไอ้เหี้ย
ไอสัตว์อะแม็กมัดไม่เจอ คุยเถอะ
หายไปนาน combo นี้ยังอยู่ยังใช้ได้หรือเปล่าดีกว่า
เออ combo นี้ที่เราเคยเล่นกัน
เฮ้ยแต่มันมีตัวแก้นะ
เออมีตัวแก้ว่ะมีตัวตันหยุดอ่ะ
อืม หยุดเยอะด้วยอ่ะ
หนึ่งสองสองตัว สาม
เดี๋ยวก่อนทีมเราใคร mid เอ่ย ลักษณะจะต้องเป็นกูอ่ะหรืออารักหน้า
มึงมีรถเดินก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเช็คอารักหน้าก่อน
ลักหน้าปะล่ะทั้งนั้น
อารักหน้ากดเลนได้ก็น่าจะโอเคแต่ดูจากชื่อแล้วปอนครับกูดีกว่าว่ะ
อ่ะ ชื่ออะไรวะ
ปอนครับปอนนะโอเคเดี๋ยวแม็กมัดตานิมิตครับผมแก้ตัว
โอเค
เทค2ครับผม
เทคสองมือดูแม็กมาเดินดุมๆมาแล้วขาโคตรสั้นเลยไอ้เหี้ย
โอ้แล้วอวตารนี้ ดังเดิมโอ s คูลครับผม
แม่งแบบเก่าสัตว์อวตารเนี่ย
มันอวตารเดิมไง
อ้าวนี่ตัวเดิมเหรอ
ตัวเดิมตัวเดิมจำกันไม่ได้จำไม่ได้ใช่ไหม
กู จำแม็กมาสเตอร์เซลไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มึงไปจำไอ้ตัวไอ้ด้วงไม่ใช่ด้วงเนี่ยแมงป่องแมงป่อง
เออ แมงป่องแมงป่อง
เออ
เสือกูจำตัวนั้นได้ตัวเดียว
จำกันไม่ได้เลยทีเดียวเชียว
โอ้ยตัวนั้นแม่ งสร้างชื่อนะเว้ยไอ้สัส
เหมือนมึง solo mid อ๋อไม่ใช่กู solo mid เดี๋ยวก่อนนะกูงงเลยละมึงโซโล่ล่าง
มึง โซโล่ทำไมไม่มีป่า
พีเดอ๋อพีเดไม่ป่า
พีเดไม่ป่าเหรอ ป่าดีกว่ามั้ง อ๋อโอเคครับผมเดี๋ยวผมโซโล่ให้ผมโซโล่ให้
อารักหน้าขึ้นบนเลยครับเอากด K ครับผมกดผิดครับผมอารักหน้าบนเลยครับผม
ล้างหน้าขึ้นบนเลยครับผม เดี๋ยวโซโล่ให้ไม่เดี๋ยวอย่ามาจมด้วยกันเลยเดี๋ยวผมจมเอง น่ะเป็นคนดีปะล่ะเจอคนเดียวโคตร
แรกๆก็พูดดีได้แต่อย่าให้คนพูดหยาบเดี๋ยวมันพาสังคมมันหล่อหลอม
เกย์ ใครด่ากูเกย์ไอสัตว์เอาไงเอาไง
ทำไมเกย์แล้วทำไมเกย์ก็ผัวกูอ่ะมึงทำไม
อวย เออ
นี่เอาไปเงี้ยเขาอ๋อเขาบอกเคขอโทษครับขอโทษครับ
ป่าช่วยกูด่าเกย์ไม่ได้เลยขอโทษขอโทษมันแทงใจดำเฮียขอโทษจริง ทุกวันนี้ขี้ทุกวันนี้ขี้นี่ไม่ต้องเบ่งเลยเนี่ย
เดี๋ยวแล้ว มึง แล้วพวกมันก็เชื่อนะถ้ามึงเล่นกันอย่างเงี้ย
ไอ้แบบนี้
ไอ้เหี้ย
ไปร้านเหล้าวันหลังห้ามเล่นอย่างเงี้ยนะทีโอเคป่ะวันนั้นที่มึงไป
มึงอดได้เหรอ
คุยวันนั้นที่ไปแม่งมองอ่ะแม่งมองกูที
ได้แค่มองไม่ลองเลยเหรอ
ไอ้สัสกูชอบแบบนี้
เอ้ยเอ้ยอย่าแป๊บ
สเกลแม่งวินวอล์กแต่เวลแรกเหรอ
ไม่ auto ดิไม่ auto ไม่ auto
ออโต้เหรอออโต้หรือเปล่า
ออโต้ซาลูน
อืม
เอออย่าตีกูโอ้โหมันทุบกูอ่ะ
เฮ้ยมันมีดีนายคีปด้วยนี่หว่าน้องมอกูลืม
มีใจมึงใจนั่นไงกูไม่ได้คลิปเลยเนี่ย โอเค มึงรอเลย20 นาทีค่อย PK
<laughs> กูโดนกดรันเรนหนักมากข้างล่าง
กูก็โดนหนักมากเหมือนกัน damage สู้เป็ปไม่ได้เลย
แม่งอยู่กับนินจากับสเกลเนี่ยสเกลแม่งวอล์กตีกูสามรอบเลยเนี่ย แต่มันก็ auto อยู่นะฝั่งมันอ่ะเอ้ย
ใจเย็นแต่เป๊ปเล่นดีเป๊ปเล่นดีใจเย็น
เอ้ยมันตีกูแล้ว
เป๊ปไม่เล่นดีหรอกกูเล่นเหี้ยมากกว่าน่าจะเป็นอารมณ์นั้น
<laughs> น่าจะเป็นฝั่งนั้นมากกว่า
น่าจะเป็นเพราะกูกาก
เอ้ยเราเก่งไอ้สัสแค่เราไม่ได้เล่นเฉยๆคุยเฮ้ยมันตีกูแล้วมันตีกูไม่หยุดเลย
กูเก่งไงศาสตร์เก่งกับคนที่แบบ AFK อะไรพวกเนี้ย โดนไล่แล้วนี่ล่าง
ไม่เท่าไหร่หรอกอยู่ได้อยู่ได้
อยู่ได้ปะ อยู่ได้นี่
หายไปไหนตัววะ
โอ้คนอีสานปะนี่
คนบันไดลาว
เนี่ยแล้วมึงก็ไปเล่นกันอย่างเงี้ยไอสัตว์
แล้วเดี๋ยวเขาก็ด่าว่ามึงด่าคนอีสานเหรออย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ดราม่าอีก
กูไม่ได้ด่าไอสัตว์กูชอบคนอีสานสาวอีสานสวยมาก
เดี๋ยวก็ดราม่าอีก เมียมึงใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมียกูที่ไหนเมียกูไม่มี
อ๋อ ไม่มีโอเคโอเคโอเคลืม
โอ้
<laughs> ไอสัตว์ออกสื่อไม่ได้นะมึงอะไอ้เหี้ย
ตายแล้วแล้ว กูพูดแบบนี้กูต้องหันหลังไปดูว่าอยู่หรือเปล่า
<laughs> ต้องเช็คต้องเช็คก่อน
นี่มึงคำพูดในกระบาลลั่นง่ายๆเลยนะเนี่ย
ไอ้เหี้ย โอ้ยทำไมกดดันกูขนาดนั้นวะ ทำไมกูรู้
แต่เรื่องจริงผมโสดนะครับยังโสดสิ่งจริงใจถ้าเป็นปลาที่ตาใสแจ๋วเลย
พลิกเหงือกรู้ได้
เนื้อนี่แดงแฮปเลย
พลิกเหงือกรู้ได้ ไอ้สัสเลย
ขายของก่อนขายของก่อน
ขายของขายของนี่ทำคลิปไม่ได้หวังเลยหวังคุยกับผู้หญิง
และทีเนี้ย follow ก็จะไม่มี
ไอ้สัสเลย
สิ่งดีๆก็จะไม่เกิดขึ้น
ไอ้สัสทุกวันนี้จะแดกแก่มาอยู่แล้วไอ้สัส
เออ
ด้วย ทุกวันนี้แดกข้าวเด็กป.4
ทำ
ยังแดกข้าวหรูกูเลยเหี้ย
โอ้เดินผ่านขอทานชะโงกไปมองเงินเยอะกว่ากูอีก
ไอ้สัตว์รวมแล้วยังไม่เท่ามันเลย แล้วมันหายไปไหนหนึ่งตัววะ มันฟาร์มเหรอวะ ไม่น่ามีตัวฟาร์มนะฝั่งนั้น
แต่เวลก็เดินเรื่อยๆนะ
เฮ้ยสเกล เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเอ้ยตันว่าวกูตันว่าว กูตันว่าว
เข้าใจของขาดช่วงนี้
ไอ้เหี้ย
มันต้องมีว่าวว่าง
เอ้ยน่ะมึงเอาแยะ มึงเอาแยะนะ เดี๋ยวเขาก็จะไม่ดูเลยนะพ่อแม่ได้ยินว่าอะไรวะลูกไม่เอาไม่ดูช่องนี้มันเหี้ย โอ้ยให้เด็กๆเขาดูแบบว่ามีความสุขอย่าไปด่าเยอะ
ก็หมายถึงว่าไปสนามหลวงจะได้ไม่เครียดไม่ฟุ้งซ่าน
อ๋อ เล่นว่าว
เข้าใจอะไรเนี่ยเออเล่นว่าวดิเล่นแบบสาวแล้วขึ้นสาวลงสาวขึ้นสาวลง
กูกลัว เอาซะกูคิดมากเลย
ดีดี
สาวขึ้นสาวลงเอาซะกูคิดมากเลยเย้ โอ้โห
จริงนะสาวขึ้นสาวลงดีนะแต่อย่าสาวหน้าคอมไม่ดี
ประจำเลยกูเนี่ย เตรียมทิชชู่ไม่ทันด้วยบางทีไอ้สัส เลอะเก้าอี้ตลอด มันเอาอีกแล้วอ่ะ
ทิชชู่ต้องทิชชู่เปียกด้วยนะ
ทำไมวะ
เดี๋ยวพอดีมันลงพื้นเดี๋ยวติดเป็นคราบ เดี๋ยวมิดหายเนี่ยแล้วก็เอาสักไม่กูไม่เหลือภาพพจน์ดีๆแล้วเนี่ย โอ้ไม่ต้องคิดมากนะครับคนดูที่พูดไปเนี่ยเรื่องจริงทั้งนั้นแหละ
เรื่องจริงครับผมมึงดูไอ้สัตว์เอาบอกเอาเหี้ยแป๊บ
กลางไปของมึงแล้วกลางเข้าหลัง มันก็เป็นเรื่องของมึง
เป๊ปอะเป๊ปเข้ากูเพื่อน
ใช่ กูบอกมึงแล้วเพื่อน
มันเข้าหลังกูแต่กูชอบ เป๊ปเฮดที
เฮ็ดอะไร
แทงให้เพื่อนดูดิแทงให้เขาดูดิโอ้โหไอ้ควาย
นี่ไง ตบมือโชว์ไปหนึ่งที
เย็ดเก้กูจับป้ามึงได้เลยเมื่อกี้
กูเก่าวิ่งขึ้นมาดักแบบไงคีบกูอยู่ข้างบนกูลืมไม่ใช่
โอ้โห
โอ้ย
โชว์ไปหนึ่งดอก อ้าวทำไมทีม
อ้าวนี่ไม่ได้เล่นเอาแพ้ไหม
เราตายรัวๆเลยเฮีย
3-1
เฮ้ยเราทีมเราสายเลดก็แพ้
เลดเหรอมึงดูฮีโร่
<laughs> กูก็เลดได้โถที
myrmidon เนี่ยนะ
เดี๋ยวกูตบโชว์เลย
ต่อไป
ตบมึงอ่ะ <laughs> เนี่ยมึงส่งมาเนี่ยเมื่อกี้มึงต้องรอกูจบก่อนโธ่
ใจเย็นๆ
ตบใครตบมึงน่ะจบแค่นั้นโอ้โห
ไม่ทันแล้วไงปากมันลั่น
ไอ้ <laughs> ช่วงนี้มึงลั่นบ่อยนะลั่นหลายเรื่องนะมึง
ไกลอ่อนไกลอ่อนช่วงนี้ไกลอ่อน
ลั่นหลายเรื่องนะมึงชอบแซวเพื่อนนะไปช่วงเนี้ยมึง
การหายนะครับบนระวัง แซวเพื่อนที่ไหนบ้าหรือเปล่า
แซวเมียเพื่อนอ่ะ
แซวใครไม่มี
<laughs> อย่าพูดถึงเขาสิ
ใครนี่พูดถึงใครเพื่อนผมโสดทุกคน
ไอ้ ไม่เอาเหรอไม่เอา double นะ
เอาซะหน่อยไหม
เอา double ไหม
ไม่เอาเรื่องของเพื่อนมาเผาซะหน่อยไหม
<laughs> เดี๋ยวก่อนใจเย็น เป๊ปไหมล่ะเป๊ปไหมล่ะ
เอายากเด้อ
รู้ด้วยรู้ว่ากูมาด้วย
ไม่รู้หรอกมันจะไปตัดเหมือนกันรู้น่ะมันวิ่งยูนบ่อยมาก
แต่กูปักหวาดไว้นะ นี่เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ หัน
เอาเหรอ
มาสวนหน่อย
เอา เอ๊ะมันจะเอากูแล้วเนี่ย
ชุดเดียวตายป่ะมึงอ่ะ
ไม่มีชุดกว่ามีชุดการันตีน่าจะพอ
กูเว้ย เอาดิเอาดิเอาไหม
ในป้อมเนี่ยนะ
กูมากูทิ้งเลนไงกูทิ้งเลนละ
ใจเย็นๆดีกว่าใจเย็น double หมดยังอ่ะกี่วิ
หมดละเดี๋ยวเก้าวิ
โอเคไม่เป็นไร ไปกลับไปเล่นไปอยู่โง่ๆแล้วค่อยแพ้กันอย่างสง่างาม
<laughs> กลัวร่างจะแตกกันไอ้เหี้ย แตกง่ายเหลือเกินไอ้สัตว์ไม่อึดไม่อึดมันไม่อึดไอ้สัตว์
แตกง่ายดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแตะตัวแล้วแตกเลย
ถ้ากลัวแตกง่ายดูเหล็กกล่องใหม่ ชื่อรุ่นอะไรไม่รู้แต่บอกเลยว่าชา
ขนาดนั้นเลยเหรอวะเชี่ย
อยู่นะ
กูไม่เคยลองอ่ะทุกวันนี้ไม่มีใครให้ลองอ่ะที
โอ้ยตายละไม่มีเหมือนกันไม่มีเหมือนกันอันนี้ฟังเขามาอีกทีนึง
เนี่ย เอออ๋ออ่านพันทิปอ่านพันทิปมา
วันนี้ปลา
<laughs> มึงนี่สายพันทิปเหมือนกูเนี่ยช่วงเนี้ย
มันมีหวาดเพื่อนวิ่งกลับไปดีเดี๋ยวตายนะ
กูอยากไปสายพิตตี้มากเลยไม่มีตังค์
ถ่ายพิตตี้เลยเหรอวะ
กูเห็นกูไปมอเตอร์โชว์นี่กูไม่ได้ดูรถเลยเยอะ
แอร์แบ็กอย่างเดียวเลยกู
โอ้โหอยู่ยากจริง
ก้มต่ำด้วยไอ้เหี้ย
ช่วงนี้เขามานับเป็นซีซีนะเว้ยช่วงเนี้ย
ไว้ แข็งใครแข็งฟาร์มยาวเลยอ่ะต้องเอาหน่อยวะ
เดี๋ยวมึงเข้ามาเหรอ
เออกูอยู่ป่าแล้วเนี่ย
กูเข้าไม่ได้มีสเกล
มันเห็นกูยังวะเนี่ย
มันเห็นทีมันกำลังไป
กลางก็หาย
กูต้องปักหวาดเพื่อป้องกันตัวเองเอ้ยไม่แม่งวินวอล์กด้วยไอ้สัส
แข็งป่าได้แล้วเหรอเดี๋ยวนี้
ไม่รู้ว่ะไม่เล่นนาน
อะไรอะไรก็เปลี่ยนไปอ่ะ
เดี๋ยวขอ
ข้างบนโดนกูเนี่ยกูจะไปช่วยไหมล่ะ
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะกลับไปนั่
โดนแล้ว
งเตรียมงานมานะ คลิปนี้ก็เอาชิวๆไปก่อนแล้วกัน
ขอซ้อมก่อน
ไอ้เหี้ยคลิปนี้ไม่ไหวจริง
ถ้าคนรอดูสเต็ปดีๆรับรองว่าไม่มีแต่ถ้าเกิดความจังไรมีแน่ๆ
มีไอ้เหี้ยเขาจะได้รอดู ที่หมายจะให้ดูแต่จังไรอย่างเดียวเลย
เอาหน่อยไหมครับเอาหน่อยไหม
กูได้แล้วกูได้แล้วล่ะ กูได้แล้วกูได้แล้วเฮ้ย
โอ้โหกูบล็อกเล่นขนาดนี้
สเกลไอทีสเกลสักมา
โอเคสตันสวยมากจบกันตรงนี้
จบกันตรงนี้ดีกว่า
อย่ามุกเพลงกับกูตอนนี้เสียงไม่ดีจริงๆ
ไอ้เหี้ย
ออกไปมันจะอับอายซะเปล่าๆ
เป็นไงล่ะไอสัตว์เสียงแหบเลยตะโกนเยอะเกิน
แล้วทำไมอ๋อกูไปกดคีย์เปิดไมค์เมาส์กลางอะ H1 อย่างเดียวเลยกูเนี่ย ก็ว่าอยู่ทำไมไม่มีใครฟังกูเลยวะไม่มีใครเข้าใจกู
ไอ้ กดตัวทีกดตัวทีไอ้ยี่หมาย
ไอ้เหี้ยนี่จะฆ่าตัวตายนะคุยคนเดียว
บางที่กดตัวเคด้วยไอ้เล่น CS เกิน
CS ต้องเป็น K
เมื่อกี้กูจะฆ่าได้แล้วอ่ะสเกลไอ้เหี้ยแม่งสักมา บนโดนว่ะทีรอก่อน
กูนี่ไงบน
มึงแทงกลับมาได้ปะกูกำลังมา กูมีมานาให้มึงอ่ะเอาต่อเลยต่อเลย
ต่อหาอะไร skill กูมี cooldown เพื่อน
ต่อดิต้องต่อแล้ว เอ้ยเอาแล้วเพื่อนเอาแล้ว
กูว่าแล้วกูรู้สึกอะไรแปลก
โอเคเป็นไงตายเหรอ สวย สวย ต่อเลยต่อเลยต่อเลย ไปแล้วปลากูไปแล้ว
ๆไปแล้วน้องปลาน้อยปลาน้อยโอ้เจ้าปลาน้อย
สวย
ก็10 นาทีตัดโดนครับ เกลีรีเจเนเรชั่น
กูหลอกเลยว่าปลากูนี่ปากแหลมมากไอ้สัส คล้ายๆคุยกูอะ
ไอ้ที่คล้ายๆนี่คือขนาดตัวเล็ก
ขาดความแหลมไอ้เหี้ยเนี่ย
ๆ
แม่กูอุตส่าห์เล่นดีๆมาอุตส่าห์ชงให้ตัวเองมึงก็แม่ง แต่ตัดกูตลอด
เนี่ยแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปนั่งเซ็นเซอร์เสียงกันเนี่ย
บอก
ลำบากอีกไหมเนี่ย
กูบอกเลยไม่เซ็นเซอร์ไม่เน้น
ถ่ายคลิปดีๆไม่เคยมีจบดีๆเลย
โอเค เดี๋ยวเป็นไงอาการเป็นไงทิมไหมทิมออกไหม
ออกโอ้โหระดับนี้
ปกติทิมปกติเคยทิมเข้า
จบตายเหมือนกันนะ ทีมบอกก็มีหลังๆอ่ะไอ้เหี้ยเมา
<laughs> เดี๋ยวนะทิมออกที่มึงโดนทิม ไอ้สัตว์
ไม่เหมือนกูทิมเขาแต่กูทิมออก
เว้ย อ๋อโหย
นี่คุยกันเรื่องอะไรเนี่ยสนุกเกอร์ปะเนี่ย
สนุกโธ่
เออทิมออกนอกโต๊ะไปเลย
โอ้ สเกลมันโกรธกูว่ะ
โอ้ยไม่อย่าร้องแบบเมื่อกี้ดิอ๋อไม่เอาขนลุกเลย
เป็นซะอย่างเงี้ยมึงเป็นซะอย่างเงี้ย ไอ้สัตว์ต่ำกว่า18ก็มีนะยูทูบอ่ะ
เดี๋ยวเราทำ
กูเว้ย
คลิป18บวก
อ๋อเดี๋ยวเขียนหน้าข้างหน้าไว้
18บวกเลยไทยๆ
ต้องเขียนไว้ ไอ้เหี้ยต้องเลทฉอด้วย
ต่อนี่ย่อมาจากอะไรวะ
เฉพาะ เดี๋ยวจะเล่นเหรือกูว่าจะเล่นไหม
อย่าเลยอย่าเลย
โอเค
เดี๋ยวมันจะติดเรดิโอนี้
ไอ้เหี้ย อย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะเก็บไปเล่นวันหลังบ้างเดี๋ยววันหลังไม่มีมุกเล่น
อ่ะงั้นเลิกออก
เอ้ยไม่เดี๋ยวดิไอ้สัตว์ครึ่งคลิปมึงจะออกทั้งนั้นนะ ไป
กูยังโชว์กากอยู่เลยเนี่ยเวล9ไอ้กูเล่นเฮียอะไรเนี่ย
นี่กูเวล9 solo lane ด้วยไอ้เหี้ย เอาไง
PK ไม่มีเนี่ย12 นาทีเนี่ย
กูว่ามันซ้อนป่ะ เอาไง
มัน PK ไงเป๊ปอ่ะ
เหรอเป็น PK เหรอ
ใช่
เร็วนะเนี่ยเป็น PK อ๋อเจ็บนะเนี่ยปลากูเนี่ยปลากูค่อนข้างเจ็บมาเอามาหน้ากันที มีนี่หว่ามีคนนี่หว่า มาเอามาหน้ากัน
เฮ้ย ไอ้เฮีย
เอาแล้ว
Fuck me
ฟัดมีหรือเปล่า
Fuck me นี่แหละครับผม
อ๋อ ฟักมีกูเคยฝรั่งกูเคยเปิดหนังฝรั่งดูอ่ะมันมีพูดคำเนี้ย fuck me fuck me อะไรเนี่ยคืออะไรวะไม่เข้าใจ
Fuck me Fuck me เลยเหรอ
มันร้องค่อนข้างถี่อ่ะ
ไอ้เหี้ย เอา <laughs>
เอ้ยกูตาย มันบอก fuck me fuck me fuck me อย่างเงี้ย
นี่หนังอะไรเนี่ยหนังโรงหรือเปล่า หรือเป็นหนังดูที่บ้าน
หนังดูที่บ้านเน้นดูคนเดียวเลย ไอ้เหี้ยดูกับคนอื่นไม่ได้ไอ้สัสเลย
ไม่เอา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  เยาวชนเยอะแยะ
โอ้ยแต่กูชอบหนังญี่ปุ่นนะเว้ยจริงทำดีหนังญี่ปุ่นอ่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้หนังญี่ปุ่นทำดีมากเลย
แต่ปกไม่ค่อยตรงนะหนังญี่ปุ่น
ปกไม่ดีแต่ถ้าเกิดจะเอาดีๆมันก็มีหลายเว็บนะไม่ต้องซื้อก็ได้นะ
อ๋อ ถ้าอยากรู้คอมเมนต์ครับ เดี๋ยว inbox ไว้ให้ คอมเมนต์เลยฮะ
เว็บถูกบงถูกบล็อกไอทีผมมีทางแก้
เน้น มีหมดฮะมีหมดฮะ บอกเลยว่ามีหมดฮะ โอ้ยเหี้ยแข็ง เอ้ยเอ้ย
นินจาเกิดแล้วเนี่ย
สเต็ปเนี่ยบอกเลยเจ้าป่าเลยทีเดียว เจ้าป่าเลยทีเดียว
สิงโต สิงโตหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนอยากได้นินจา
อะไรของมันวะอะไรของมันวะเห็นเป๊ปป่ะ
อยากได้อ่ะอยากได้นินจาป้อมไปแล้วว่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอามีใครมาไหมอ่ะแป๊บรีมานาอยู่อ่ะ
โอ้ยเฮียกูโดน creep กูโดน creep กูโดน
ไม่น่าทันจริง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 
creep เฮ้ยยังดี
ตั้งแต่ที่เราเลิกกันมายังไม่ได้อยู่เลนเดียวกันก็เน่าว่ะ
เออ แต่ข้างบนก็หลอยป้อมให้เราได้อยู่ รู้สึกว่า ไอตัวมันชื่อเฮียอะไรวะ Master of Arm น่าจะเป็น carry น่าจะเป็น
Master of Arms
carry
แต่ว่ามันคอดีนะ
เออ
มันคอโอเคอยู่นะ
มีตัวเปิดกู
มันคอช่วยเพื่อนอ่ะ
เอ้ยเอาไง เอาไงเอาไงเอาไง
ไม่เอาเลยไม่เอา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 
เหมือนมีวะเหมือนมีวอล์กเลยเห็นกูไม่ก็ว่า
เหมือนมันจะเอากูนะกูรู้สึกอย่างนั้นอ่ะ
เออเอาดิถ้างั้นมึงแข็งพอปะล่ะ
ไม่พอช่วงนี้อ่อน ช่วงนี้มันมีมิ้วยากไม่ค่อยแข็ง
<laughs> เนี่ย มึงห้ามกูมึงเล่นเองอ่ะ
ก็มึงพาเข้าอ่ะ
ไอ้เหี้ย เนี่ยถ้าผู้หญิงมาดูเขาบอกมึงบ้ากามมาสองคนเนี้ยไอ้เหี้ย
มึงก็อยากพากูเข้าดิเรื่องพวกเนี้ยเนี่ย
ปกติ ไม่ใช่คนนี้นะครับปกติสวดมนต์ตลอดสวดมนต์
ปกติเรียบร้อยครับผม นี่ปกติ4 ทุ่มเข้านอนแล้วนะเนี่ยตื่นเช้า6 โมงใส่บาตร
วันนี้ไม่ปกติวันนี้แบบว่า challenge นิดนึง <laughs> วันนี้แบบว่าเฉพาะกิจนิดนึง ต่อเลยเพื่อนต่อเลยเพื่อน
เรียกว่า entertain
ต่อเลยเพื่อนพี่เด ไอ้เหี้ยไม่มีสไลด์
กูเล่นอย่างนี้ไม่มีใครเรียกกูเพื่อนเลยไม่คบกูกันแล้วอ่ะ
ยังไงดิยังไงดิยังไงดิ เอาแล้ว
เนี่ยแล้วพอศัตรูฆ่าได้ก็ไม่ถ่ายกู
ทิ้งกูทำไม เอาแล้ว กูถ่ายตัวเองอยู่ สองตัวให้กูตั้งไงเพื่อนใจเย็น
เฮ้ยเสียงหวานนะเนี่ย
หวานนะเล่าเนี่ยเสียงเนี่ย
เอ้ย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 มีใครมา
เอาเบอร์บ้างเอาเฟซมา เนี่ยมึงแม่งกูผมปกติผมไม่ค่อยเป็นคนขี้อ่อยอะไรนะ ถ้า
ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก เล่าเข้าปากกับเธอก็บอกสวย
อันนั้นไม่ใช่อ่อยนะเงียบ
ตรงไปตรงไป
อะไรไม่ได้เจอ
เบาลงเบาลงเบาลงเบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
วันนั้นเจอผู้หญิงจะบอกว่าอยากเย็ดก็ตรงไป ก็เลยบอกว่าเธอมานอนกับเราได้ไหมอะไรเงี้ย
มึงไม่โดนตบก็บุญแล้วครับ
เอาล่ะเอาล่ะไอ้เอ้ย แม่
เนี่ยบุคลิกผิดกับหน้าตามากเลยมึงเนี่ย
เฮ้ยบุคลิกกูออกจะดี
แต่หน้าตาเหี้ย
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยแหลกเฉยเลยทำไมแหลกวะ มึงแหลกปะที
ไม่
อ๋อน่าจะอัดคลิปแล้วแหละเดี๋ยวนะผมขอตรวจอะไรนิดนึงขอ
โอ้โอ้เจ้าทำไมมันโดนกูมันเหี้ยโดนกูอ่ะเมื่อกี้นินจา
อย่าโอโออย่างนั้นเนี่ยแป๊บนึงขอเช็คก่อน ขอเช็คอะไรนิดนึง
เช็คก่อนเลยเหรอวะอยากได้อ่ะอยากได้ตัวเนี้ย
อ๋อ มัน
แต่การจะ PK แล้วอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
เอามาได้ละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหี้ย
อ้าวโดนกันอีกแล้ว โอเค
โอ้โห โอ้ยข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง โอ้โห
ชอบไม่ใช่เหรอครับเข้าข้างหลังเนี่ย
โอ้โหไม่ได้เลยทำไมวะ ช่วยอะไรกูไม่ได้เลย
อ้าวว้าว ไม่มาไม่กลับเฉยเลย
บินหนีไหมเพื่อนหนีไหมเพื่อน ได้ไหมได้แล้วล่ะโอเค
โอเคเกี่ยวสเกลได้ตัวหนึ่ง
ต้องเอาแล้วต้องร้อนหลอกก่อนนินจาแล้วนินจาหิวนินจาค่อนข้างหิวเอ้ยเคนหิวเคนหิว เออเราเออ
เคหรือแข้ง
โอ้โหแข็งกูขอโทษ กูทำไมมึงตีเบาเทวะ
กูไม่มี damage เลยมันมี berserk ด้วยเดี๋ยวมันหันสู้อีก
ค่อยๆค่อยๆเราจังหวะสวนเราจังหวะสวนเราดิ ถ้าดูวินซี่จะพูดว่า Garden Back
สวยครับผม
รู้จัก Garden Back ป่ะที
การเล่นแบ็คคืออะไรเล่าหรือเปล่า
สวนกลับ
<laughs>
ไอ้เสร็จ อันนี้จำวินซี่มาไอ้เหี้ยมันพาชอน
เออไม่วินซี่เขายังอยู่ดีไหมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะทุกวันนี้มันยังดูดม้าอยู่ไหมวะ
วินซี่เหรอวินซี่ดูมาเหรอ
มึงดูฟันมันดิสัตว์
ไม่เอาไม่เอาเรา
เฮ้ย ขอโทษ
เล่นเกมเขาอยู่
โอ้ขอโทษขอโทษ
ผมมารักฮอนบ้างเลยเกมไทยผมรักทุกคน
ลืมตัว ครับ ถ้าเป็นสปอนเซอร์เป็นได้นะฮะ
อ่าจริงๆผมชอบมากเลยนะนักพากย์นักอะไรพวกนี้ผมชอบจริงยกเว้นวินซี่อ่ะ
ใช่ฮะ ชอบจริง รักคารีน่าเลยแหละจริงๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าวกูเข้ามาโดน stun ด้วย
กลับไปที่ โอ้ที่ท่านเลียตีนคารีน่าได้เลียแล้วจริง
รักมากครับฮอนมาก่อนรักมาก
ๆเมื่อก่อนทั้งเดียวแค่คำว่าเมื่อก่อน
เลิกกับแฟนเก่าก็เพราะฮอนนี่แหละครับผม
<laughs> ไม่ได้ผู้หญิงก็บอกฮอนนี่แหละ ไอ้
โอเคเปปรีเจนนินจาอยู่ตรงนี้อ่ะมีพีเคไหมนั่นอ่ะไอ้ที่เป็นเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์
เอ้ยโดนนั่นน่ะ อ้าวชิบหายแล้วทีโดน
กูถอยแล้วอ่ะกูถอยได้อ่ะไม่รู้เพื่อน
ใจเย็นใจเย็น โอ้รักหน้ากูไม่น่ารอด
ถอยได้ไหมอ่ะ ใจเย็นนะพี่เดนะพี่เดนะ
รักหน้ากูไม่น่าเกิดละเกมเนี้ยไอ้เหี้ยดูจากทานเล่นละ
อย่าว่าเพื่อนเขาอาจจะมาหัดเล่น
อ๋อโอเคครับผมค่อยๆเล่นนะชิวๆฮะ
ไม่เอาไม่ดี มึงเล่นดีๆไอ้สัตว์
ผม ใจเย็น ไอ้สัตว์นี่ มึงนี่แม่งเดือดกับกูอีกไอ้เหี้ย เข้าแล้วนะเข้าแล้วนะมีสเกลวอล์กเอาเลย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 
มาเข้ามาผมเมียเตะ
ไอ้เหี้ยตัด
เข้ากูอีกแล้วแม่งเข้ากูอีกแล้วอ่ะ เป๊ปแม่งเข้ากูอ่ะ
โอ้กูลุยเดี๋ยวแม็กมันไม่ไหว
โอ้เป๊ปแม่งเข้าแต่กูไอ้เหี้ย
มึงสวยหรือเปล่า
เออรักกูแน่ๆตายเนี่ย เข้ากูเนี่ย
ใครตาย
ถ้าเข้ากูอีกรอบมันกูตายแน่นอนกูตายง่าย
มานาแป๊บ
มึงต้อง
มีกันเวทไปยังอ่ะตัวมึงอ่ะ
มี รองเท้ายังไม่ได้เลย ทำไมเกมมันตึงอย่างว่า2เกมเนี่ยฮะ
เออทำไมจำเป็น
ตึง 2 เกมเลย ไม่เมียก็แม่ฮะไม่เมียก็แม่
ตึงเนี่ย ไม่พี่
<laughs> อ๋อ ก็ไม่มีเมียลืมตลอดเลยกู
ไม่มีโถ
ลืมตลอดเลยขอโทษ
เอาซะแย่เลยโสดนะครับผม
ขอโทษทีนี่ขายของไอ้สัส <laughs> คุย เอาเฟซบอกฮะเอาเฟซทักมาใน YouTube เลยฮะ
อย่าเลย
คอมเมนต์ใน YouTube ผมตอบหมดนะครับผมความจริงล้วนๆ
อย่าขายเพื่อนอย่างนั้น
เดี๋ยวมี donate ด้วย
โอ้โหโดเนทก็มา
เดี๋ยวมี donate ด้วยแต่ยังไม่สมัครตอนนี้
อยากเห็นหน้าเจ้าของ channel
อยากเห็นน่าจะ
บอกนะครับผม
donate 1,000 ฮะ
จัดให้ได้
donate 1,000พาไปเลี้ยงข้าวเลยฮะ
ขอฟรีๆกูก็ให้
โอ้ย ไอสัตว์เพื่อนไม่มีค่าเลย หลังหน้าฮะ
บอกเลยว่าเจ้าของเฟซหล่อมากเอ้ยเจ้าของ channel หล่อมาก
ใจเย็น เดี๋ยวไป
ไม่หล่อผมไม่เอาทำผัวหรอก
ไอสัตว์มันจะเอาทำเมียหรือเปล่า ไอสัตว์วิตเกดู
เดี๋ยวก่อนนะ แทงมีของอ่ะฟาร์ม
หลังหน้าฮะ หลังหน้าไม่ต้องออกไปแล้วฮะ ฟาร์มแถวบ้านเอา รู้สึกว่ามันจะเอาละเริ่มละ
แถวบ้านนี่ที่เกิดเขาอยู่วัดโคกสูงเนินนี่เขาไม่ต้องไปฟาร์มแถวนั้นเลยเหรอ
คุย ไอสัตว์เอาแล้วสูงเลย ไอ้เหี้ยเนี่ยแม่ง
โคกว่าสูงเลยเดี๋ยวพอเจอเนินสูงกว่าโคกอีกนะมึง
มึงดูเป็นต่อเยอะช่วงเนี้ยช่วงนี้มึงดูเป็นต่อเยอะ
โอ้ยกูโดน
ตายไหม
ตายบ้าอะไร
ทีมกลับไปดิ ต้องเอาให้ผิวผิวผิวหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เฮ้ยเจอมันเจอกู
เอาหน่อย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 เอาแล้วเอาแล้วกูเอาแล้วหาอะไรอ่ะ <laughs> มึงมีกวนตีนเขาด้วย มึงมีกวนตีนเขาด้วยเย็ดเค สุดจริงๆคนนี้แม่งสุดจริงโอ้ยตามไม่โดน
ไอ้เหี้ยประเด็นคือมันเจอว่ะ มันมาเจอกู เอาสะอายเลย
ได้วะ ไม่ทำได้ปะ
เออพูดชัดดิพูดชัดดิ
What the fuck What the fuck What the fuck What the fuck
ได้ สวย
What the fuck
นี่เหรอที่มึงบอกจะ carry มึงเนี่ยของเนี่ย
เนี่ย carry
โอ้ carry กู
มึงหวัง carry ตัวนี้มาหลายชั้น เดี๋ยวนะกันเวทเนาะกันเวทดีกว่าเนาะ กันใหญ่ไปเลยว่ะ
โอ้สองข้างบน ยังไม่มีช็อตออดีๆเลยทีมเราไม่เคยออเลยนะเอาเข้าจริง
เออ พีเดยังชนไม่ได้เลย
กูหาช่องเข้าไม่ได้เลย ไม่ใช่พวกมันเก่งหรอกกูกากไอ้เหี้ยตอนนี้
เออไม่ได้เก่งเลยเฮีย นี่กูไม่ได้ว่าใครนะแต่มันไม่เก่งอ่ะไม่เท่าไหร่อ่ะจริง
แต่ถ้าคนดูเป็นหนึ่งในทีมที่เล่นด้วยก็คุณเก่งครับคุณเก่งคุณเก่ง
ครับผมถ้าคนดูเป็นหนึ่งในนั้นมึงโคตรเก่งกูสู้ไม่ได้
อ่า
ช่วยกดไลค์ให้กูด้วย
นี่เต็มที่แล้วเนี่ย
กด subscribe ด้วยไอ้สัส ที่ไหน นี่ไม่ได้ต้องการอะไรเลยเอาไลค์กับ subscribe มาเท่านั้นเอง
เอาไปทำไมตะไคร้ใครทำต้มยำ
เฮ็ดเก้เอาไปหิวเลยดึกแล้วนั่นน่ะ
เออหิวข้าวอ่ะไปกินข้าวกัน
ป่วยพูดมากไง
ไปกินข้าวกันเถอะ
เดี๋ยวดิ
เวลานี้มีให้กินยิ่งกว่าข้าวอีก
เฮ้ย เข้าไป ไปร้านเดิมใช่ไหม
ไป
โอ๊ยตายดีกว่าโอ้ยเชี่ยสวยว่ะช็อตเนี้ย
โอ้โห
ช็อตนี้เขาทำสวยนะ
มันใช่ไหมเขาทำมาดีจริง
มันเลยดิเฮีย มันทำดีดิเมื่อกี้ มีหวาดอะดิถ้างั้นนะเห็นตลอดเลย
ๆไม่หรอกแล้วก็เราก็เข้าไปงงๆนั่นน่ะเข้าไปแบบงงๆอะ
เมื่อกี้มึงเข้ามาเหรอ
แต่กูเดินเข้าไปกูเข้าไปฟาร์มเล่น
โอ้สร้อยเขียวว่ะเป๊ป
ๆก็ดีนะโดนเวทแรงหน่อย
มึงดูรักหน้ากู
ทีมเราเวทเยอะนะเอาเข้าจริงแล้วอะ
มึงดูรักหน้าดิน่ารักสัตว์
มึงกับครู skill แรงค่อนข้างแต่ว่าที่เหลือก็ตีทั้งนั้นเลย
สองคลิปแรกแพ้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวคลิปต่อไปก็แพ้
เดี๋ยวเราก็ไปตัดให้มันสั้นๆสิ
ไอ้เหี้ย อุ้ย
แล้วเราก็เอาค่อยเอาคลิปชนะมาลงงี้
อ๋อมันจะเหี้ยไปนะ โคตรสร้างภาพเลยเหี้ย แพ้เราก็ลงนะ channel อื่นแพ้เขาเก็บนะ channel เราแพ้เอาลงนะ
ชนะนี่ไม่เอาไม่ชนะนี่ไม่เอาขึ้นนะไม่โชว์นะ
พอไม่ค่อยชนะครับ ไม่ใช่เลยพอไม่ค่อยชนะฮะ
เนี่ยตัวเขียว
เฮ้ย เฮด
เราเฮด สวยตายนั่นน่ะ
ตายเหรอไม่ตายมีปั๊มมีปั๊มมีปั๊ม
ตายน่าจะตายน่าจะตาย
มันปั๊ม มึงดูเฮดดิมึงวิ่งไม่ทันอ่ะมึงคิดดิ
แมงมุมมันแบบมันวิ่งตามไกลเหมือนกันนะ
อ๋อไม่ได้เลยไม่มีตัวชน
พอได้ก็สู้ไม่ได้ใช่ไหม
ของไปไกลแล้ว เชี่ยหิวน้ำเลยพูดมากเลย
เราควรจะเล่นกันแบบเงียบๆขรึมๆอ่ะ
สวัสดีครับอย่างเงี้ย
เออเอาแบบเล่นกันหล่อๆตั้งใจเล่นเอาชนะอะไรแบบเนี้ย
งั้นคลิปหน้าแล้วกันนะเหี้ยคลิปนี้เอาฮาเลย คุย
มันไม่มีหรอกไอ้เหี้ยถ้าเกิดเล่นด้วยกันน่ะไอ้สัส
ไอ้เหี้ยอ๋อถ้าผมเล่นด้วยกันเน้นแพ้ อีสัส
ไอ้เหี้ย
คุยกูแคสไปเนี่ยคลิปน่ะมีนะเว้ยกูชนะ
มีเหรอ
กูเอาลงไปแล้วไม่รู้เฉยๆ
จริงปะเนี่ย
เออ
ไม่ใช่เกมนี้ใช่ไหม
ผม ฟีฟ่า ฟีฟ่ากูบอกเลย ไอ้ฟีฟ่านี่ชนะที่ไหน +0นะฮะ +0ก็เปรี้ยวได้ฮะชื่อคลิป
โอ้ยโดนเลยเว้ย
ตายดีกว่าพี่
โอ้ตายแล้วล่ะ
สองแล้วอ่ะสองแล้วอ่ะอุ้ยอุ้ยโคตรสวย
โอ้โหโดนยิง
โอ้โห โอ้โหตามกูด้วย ไอ้เหี้ยบ้านอยู่แค่นี้
วาร์ปทำไมบ้านมึงแค่นี้
อ้าว สัตว์เอ้ย
<laughs>
แย่เลย
ว่ามีเทคสาม
มันบอกว่าโง่ด้วยนะสเกลด่าเราอ่ะแต่สเกลโดนเรากดอ่ะไม่เข้าใจเหมือนกันเอาเหรอเอาเยอะเหรอ
เทคสาม
คอน คอนอีกแล้ว โอเคคลิปนี้ก็ฮาเหมือนเดิมโอเคนะโอเคนะครับถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย ไอทีบ๊ายบายด้วยไอ้สัส
บ๊ายบายครับ
เออ